สวัสดีครับ บ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผม มื้อนี้แม่มีอิหยังครับมาขายครับมื้อนี้ ลูกค้าเต็มเลย วันนี้มีบักต้องนะครับ บักต้องมาขายนะครับผม
แถมแน่
สดๆจากสวนเลย
2 โล
ครึ่ง เอาให้หอด เอาให้มันหอดจับ 3 โลเลยนะ
เรียกบาท 2 โลครึ่ง
30
40 เอาสั่ง 3 โล
3 โลเลยแม่
ก็แล้วหน่วยลงมาๆ
จึงคิดง่าย
ตาล
โอ้ สิเบิดเลย แม่ตุ๊กตากับเหมาหลายถุงเลยเนี่ย
สามถุงเลยเด้อค่ะ
โอ้
แต่มันมาก
เอาหน่วยใหญ่ซะด้วย
กิโลละ 15 บาท กิโลละ 15 บาท
ตาลหน่วยใหญ่
หน่วยน้อยพอดีดองแซ่บเลยเนี่ย
มันคือดิบเหรอ
กายแล้วแม่นี่นะกายแล้ว
เอาออกมานะ เอาหน่วยนี้ใส่
อันนี้กล้วย มีกล้วยมาขายพร้อม
คือเขาน้ำเครื่องโลเลยอะ
บักต้องครับ บักต้องสดๆเลยนะครับ จากสวน นี่ บักม่วงก็มี อันนี้บักม่วงจากหลังบ้าน
เอาหมุนให้มันถืกเด้อ
แล้วก็กล้วย กล้วยจากหน้าบ้าน อันนี้เบียร์เอามาวางไว้ซื้อมันใหญ่
เออ เห็นไหม
โอ้
ในสวน
คักเลยกล้วย
งามนะ ซื้อมาละสองหวีกล้วยกัน
กิน
เอาครึ่งโล อันนี้เท่าไหร่
กินหน่วยเดียวเนี่ยอิ่มเลย
45
50 60 พอดี
65
โอ้ โลเท่าไหร่
เขาโล 40
ครึ่งโล
แม่น
ครึ่งโล
35
65 ก็ 35 เนาะ
โอ้ ลูกค้าหลาย ทำไมตุ๊กตาเอาจักถุงนะครับ
สามถุง
สามถุงละโลอะ
บ่แล้วพุ่นน่ะ ถุง
แถมหมดนะ
โอ้ เขาเลือกเลย
เลือกเรียบร้อยแล้ว
ดีเท่าใดคะ
เอาไปดองมา
จ้ะ
ไปปาดดองนะครับ
ไปดองแช่อิ่ม
โอ้ คือครับ
เขาขายหน่วย 20 บาท ภาษาเขา
เอาดาวนะวะ ดูข้าวอยู่ไหม
โล 15 บาท เบียร์กับอยากซื้อไว้อยู่แล้วนี่
แค่นี้บ่มีเลย
ตอนนั้นคิดใหญ่เลยอยากกินตำกินนะ ตำใส่ปูเนาะ
แซ่บเด้อนี่นะ
อันไหน
เนื้อมันหลายเลยเนี่ย
แบบใด
ใส่กับปู ปูดอง
มันใส่ผัก
โอ้ ไปตำมือน่ะ น้ำลายแตกเลย ตำแบบเปรี้ยวหวาน
เพราะว่าต้องให้มันสุกแล้วมันต้องเนาะ มันจังบ่
ต้องนะครับ ขายดีมากนะครับ
มันจังบ่แข็ง ต้องให้มันเป็น
เอามาลังหนึ่งกับขีงหนึ่งสิเบิดแล้ว ต้องนะครับผม
30 ก็แม่ก็
ไก่ทอดเราก็ได้ขายเรื่อยๆนะครับวันนี้ เรื่อยเลย
เพิ่ม 35 แล้วเพิ่ม 45 ก็ได้
ต้อง อ๋อ
50 จ้า
อันนี้ของแม่ตุ๊กตาเนาะ แม่นไปเลย สั่งเอาครับเนี่ย
ยัง
เอา
หมุนมา
สั่งเอา เดี๋ยวถุงเอาโลอะ
เออ
เอา โอเคครับ ตัวนี้ก็ขายเรื่อยๆเลยนะครับ ไก่ทอดบ่าวเบียร์ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ โครงไก่วันนี้ โอ้โห น่ากินมากเลยนะครับ แล้วก็อันนี้น่องติดสะโพกนะครับ ติ๋วมาช่วยนะครับวันนี้นะ ปิดหน้าปิดตาเรียบร้อย นี่ ปีกบน แล้วก็น่อง น่อง แล้วก็ปีก ปีก ครับ บรรยากาศวันนี้ก็แดดๆนะฮะ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมนะครับ เดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูนะครับผม สวัสดีครับ